สวัสดีครับผมบอล TM Smart นะครับผม
สวัสดีครับ ผมบูน TM Smart ครับ
พี่บูลครับพอดีผมอยากได้เครื่องเชื่อมแบบไปเชื่อมนอกสถานที่
อืม
ขอเชื่อมแบบดีๆเลยแล้วก็ตัวเล็กๆหน่อย พอมีแนะนำไหม
มีดิ มีแน่นอน ตัวนี้นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยของบริษัทเรา
ครับพี่
เครื่องเชื่อม reci ตัวเล็กเชื่อมโคตรดี
แล้วไอ้เครื่องตัวเนี้ยมันมันดียังไงพี่
เรื่องนี้นะมันมีชุด ป้อนลวด แยก แล้วก็สามารถเชื่อมได้ทั้งเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียม
ครับ
ที่สำคัญนะ กัลวาไนซ์เนี่ย ผมลองมาหลายรุ่นแล้ว ไม่ได้เชื่อมไม่ได้แต่รุ่นเลยแต่ว่ารุ่นนี้สามารถเชื่อมได้เลย
ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะพี่นะ
ใช่และตัวมันเล็กสามารถเข็นในหน้างานอะไรเนี่ยสะดวกสบายมาก
ก็ อืมอีกอย่างโอ้มันใช้ไฟแค่สองร้อยยี่สิบเลยใช่ป่ะ
ใช่เสียบปลั๊กบ้านใช้งานได้เลย
อ๋อ
ปืนเชื่อมเนี่ยเขาเบา น้ำหนักเบามากแล้วก็มี liner นะ ที่สามารถ ใส่ลวดเชื่อม อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียม เนี่ย จะไม่เสียเลย
อืม งั้นพี่บูลลองเชื่อมให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยเดี๋ยวเราไปสาธิตการเชื่อมให้ดูครับ มาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอลูมิเนียมหนาประมาณ ศูนย์จุดเก้า มิล นี่มันเป็น ของใช้นะ มันเสีย เอามาซ่อมได้ มาเดี๋ยวผมจะสาธิตเชื่อมเหล็ก ชุบกัลวาไนซ์ให้ดู ไปลองกันเลย บอลมาดูเป็นไงเนี่ยเชื่อมพี่เชื่อม
อืม สวยเลยนะพี่
ตัวนี้มันจะซึมลึก ได้ดีมากเลยนะ
ครับผมมันอย่างนี้มันเชื่อม ได้ประมาณกี่มิลบ้างไงพี่
ความหนาของเครื่องนี้ที่มันสามารถเชื่อมได้เครื่องมัน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะมัน ได้ ศูนย์จุดห้า ถึง สาม มิลโดยประมาณ แต่ว่าถ้าเราต้องการความหนา เยอะกว่านี้ มันก็มีให้เลือกหลายรุ่น สำหรับเครื่องเชื่อมเลเซอร์รุ่นนี้
ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เรื่องเรื่องงานบางนะพี่เนาะตัวนี้รุ่นนี้นะ
ใช่ เชื่อมได้ดีมาก
อืมสุดยอดเลยพี่สวยสวยพี่ผมตัดใจแล้วผมไม่ยืมแล้ว ผมเอาพี่ไปเชื่อมเลยดีกว่า ไปไปไปดีกว่า นี่เลยพี่เชื่อมเชื่อมตรงนี้ผมเลยพี่ ไป
เป็นไงบอลพี่จัดให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณนะพี่เครื่องนี้มันพกพาสะดวกจริงนะเคลื่อนย้ายง่ายมากเลย
แจ๋ว
แล้วรอยเชื่อมนี่สุดยอดเลยนะผม
ยอดแล้ว
อย่าลืมนะไปตำกันด้วย
ถ้าใครมีปัญหาด้านงานเชื่อมหรือต้องการคำปรึกษานะครับ สอบถามได้ทาง TM Smart
งั้นยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปบ๊ายบาย
สวัสดีครับ